ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวนะครับ ด้ามนะครับ อันนี้ยังไม่ครบนะ นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ด้ามแบบว่าตัวดีๆทั้งนั้นเลยว่าใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ควรเลือกใช้แบบไหนดีในการพ่นแต่ละงานนะครับนะเราจะมา test กับตัวเครื่องพ่นยาตัวใหม่นะครับผมตัวนี้มาตรฐานยุโรปนะครับ Maximum นะครับหม้อลมใหญ่นะครับ ตัว 1 นิ้วนะครับ เป็นตัวที่ใช้งานสะดวกพกพาง่าย เราจะมาดูกันแต่ละด้ามว่าเป็นยังไงตามไปดูกันครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ด้ามจรวดนะครับ มีสายสะพายด้วยแบบดีมากนะครับผมปรับได้ปรับละอองหมุนจับปรับที่ตรงนี้นะครับ นี่หมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายต่อเข้ากับเครื่องพ่นยาได้หมดเลย เพราะว่าสาย มาตรฐานนะครับ 8.5 คือต่อเข้าได้เลยนะครับ วัสดุทำมาจากสแตนเลสนะครับสแตนเลสแต่ว่า ไม่หนักมากนะครับพกพาง่าย สายสะพายเนี่ยที่มีมาให้เนี่ยไม่ได้ว่าสะพายไว้ตอนไม่ได้ใช้อย่างเดียวนะครับ ไว้ตอนเราดึงสายยางนะครับ สายยางหนักมากนะครับ เราจะใช้ตัวสายสะพายเนี่ยในการช่วยดึงสายสะพายสายพ่นยานะครับทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับผมนะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างนะครับพวกข้อต่อนะครับนี่จะเป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองให้นะเป็นทองเหลืองให้ นี่ก็หัวก็เป็นทองเหลืองให้ สามารถหมุนถอดมาล้างสิ่งอุดตันได้นะครับนะเดี๋ยวเราไปลองดูว่าตัวนี้พ่นดีแค่ไหนนะครับไป ผมที่เทปไปเมื่อกี้เป็นหัวใหญ่นะครับ ในถุงอะไหล่เนี่ยเรามีรุ่นหัวเล็กแถมมาให้ด้วยนะครับ เพียงลูกค้าแค่หมุนนะครับ หมุนตรงนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ดูขนาดรูต่างๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองหัวเล็กกันนะครับ ไปเลย